ก่อนจากนะครับผมจะเปิดยอดเติม
ฝากร้านเติมเกมกันด้วยนะฮะ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม มีเกมให้เลือกมากมาย แล้วก็อย่าลืมใช้ Code BMNR เพื่อเป็นการสนับสนุนพี่บอยด้วยนะครับ
ทวนเนี่ยมีหลายคนมี Miojung มีพี่วินมีออปติมัสแล้วมีคนอื่นอีกแต่ถามว่าทำไมผมถึงให้ทัวร์คนนี้แล้วผมก็คิดว่าทัวร์คนนี้แหละเป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นมานานแล้วด้วยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่รีวิวอันดับหนึ่งเป็นตัว Miojung นะครับอยู่เซิร์ฟสี่สิบเมื่อกี้ที่เกริ่นไปนะทำไมผมถึงให้เขาเป็นโนหนึ่งนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมให้เขาอันดับหนึ่งคือเลเวลเนี่ยเขาเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามาสักพักใหญ่แล้วผมจะให้คุณดูของกันก่อนเลยทำแท้ทั้งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับจะตีสิบแปดเกือบครบแล้วตอนแรกอ่ะเขากะจะตีสิบแปดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวให้ผมรีวิวแต่ว่ามันเหมือนกันเพราะผมรู้อยู่แล้วปลายทางยังไงคุณก็บวกสิบแปดประดับบวกสิบเอ็ดทั้งตัวไส้ในก็เป็นสองออฟแล้วก็อันนี้ก็คือพยายามฟาร์มไปเรื่อยนะอันนี้คือตึงนะเป็นมันมันตึงของช่วงระดับนั้นอยู่แล้วแฟชั่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับถือว่าเป็นแฟชั่นที่ค่อนข้างเยอะพวกระดับ top คือร้อยบวกหมดคือของเขาเป็นของหนึ่งร้อยห้าสิบคือของตันแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบทำแท้บวกสิบแปดด้วยอันนี้ไม่ได้กินยานะถ้ากินยามันจะต้องสิบแปดทั้งตัวใส่เคลื่อนดาวแล้วก็ครบหมดแล้วทั้งตัวนะครับแล้วก็มาดูที่มุกวิเศษนะครับมุกวิเศษตอนนี้เขาก็ยังใส่เป็นเก้านะมีรองเท้าสิบกับอาวุธสิบ พี เค สิบห้านะนี่ถือว่าโชคร้ายนะมันได้ยันยี่สิบเลยนะแต่ก็โอเคแล้วเพราะว่ามันได้ damage เพิ่มแล้วก็เดี๋ยว status เราจะเปิดที่หลังแฟชั่นเก้าร้อยห้าสิบเก้าผมว่าเยอะสุดแล้วในเกมน่าจะเหมือนผมทำไมถึงบอกว่าน่าจะเหมือนผมผมเนี่ยมีไม่เท่าเขานะเพราะว่าผมมันไม่ได้เล่นตอนเปิดเซิร์ฟตอนที่มันแบบมีแฟร์แรกๆอ่ะผมก็เก็บมาครบทุกแฟชั่นเหมือนกัน Miojung เนี่ยมีเก้าร้อยห้าสิบเก้าได้เนี่ยหมายความว่าเก็บทุกแฟชั่นเขาก็มีพวกนี้นะเขามีลมปานเดี๋ยวดูลมปานก่อนนะลมปานสองแล้วก็ลมปานสองอันนี้เขาฟาร์มเหรียญอยู่นะแล้วก็ลมปานสองอลมปานหมดเลยนะคิดว่านะอ่าอันนี้อลมปานสองน่าจะใช้อันนี้นะอันนี้มันน่าจะเป็นแบบอย่างอื่นนะนี่ครับ อี เอ็กซ์ พี buff เหรียญแล้วก็รีไซเคิลตำลึงอ๋อนี่แปลว่าอันนี้ยังไม่ใส่นะคือรอลมปานอมาอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้น่าจะเปลี่ยนแน่นอนโอเคครับทีนี้มาดูในเรื่องของสัตว์พิเศษกันหน่อยนะครับสัตว์พิเศษก็อัพสิบดาวเต็มเหมือนผมเป๊ะเลยนะครับแพนด้าด้วยเย็ดขี้กูเพิ่งเคยเห็นแพนด้าชุดสิบนี่เป็นไงชุดมันจะเป็นอย่างนี้นะแชทนะ <laughs> ชุดมันเท่นะวะสัตว์ยังทำไม่เต็มนะทำไมตัวนี้ไม่ทำได้เลือดเพิ่มอีกนะ Miojung แล้วก็หมาก็ไม่ได้อัพเต็มนะครับหมายังเหลือถ้าตันเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะครับมังกรทุกคนได้เท่านี้หมดทีนี้ไปดูในเรื่องสัตว์พิเศษกันบ้างสัตว์พิเศษก็ยังขั้นสี่เกือบขั้นห้าหมดแล้วนะครับอันนี้มีขั้นหกไม่รู้ว่าจะทำเพิ่มหรือเปล่ามันทำยากไอสัตว์พิเศษเนี่ยทำยากอันนี้ตันหมดแล้วแล้วก็มาดูของเซียนกันบ้างหกแปดสี่ใส่มาตรฐานอาวุธเขาใช้โจมทวนกับกระบี่นะแปลว่าทวนกับกระบี่เนี่ยสร้างความรำคาญให้เขาเยอะออฟนี่เรียกว่าสุดเลยนะครับดูดเลือด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เยอะสุดแล้วยังไม่เคยเจอมากกว่าหกคนมีน้อยด้วยนะครับแล้วก็ trigger เจตนารมณ์กระบี่สิบห้าเปอร์ก็น่าจะสุดเหมือนกันแล้วก็มาดูที่เสื้อนะครับเสื้อใส่เป็นพระคัมภีร์สองเทพนะครับทำให้ทวนอึดมากๆนะครับก็เป็นสุดเหมือนกันนะครับอันนี้จักรพรรดิน้ำแข็งนะครับห้าวิก็ที่ผมเจอเยอะสุดน่าจะห้าวิเนี่ยแหละเกาะนะครับใส่เป็นเลือดนะครับแล้วก็ดูดซับกับบล็อกอย่างละสิบเจ็ดเปอร์ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็อันนี้โจมตีกังฟูโจมตีกังฟูปกติเลยนะครับแล้วก็โจมตีเป้าหมายด้วยกังฟูโจมตีเป้าหมายด้วยกังฟูอันนี้เอาไว้ตีคือแขนซ้ายแขนขวาคือเอาไว้ตี ผู้เล่นพวกที่แบบว่าหลบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีเมธียุทธก็โอเคแล้วนะซ้ายขวาก็ใส่ป้องกัน monster นะครับปกติรองเท้านะครับใส่เป็นเพิ่ม damage monster ทีนี้มาดูในร่างทองบ้างร่างทองก็ใส่ครบนะครับโอ้ได้รองเท้าสิบหกกับแหวนสิบเจ็ดมาด้วยว่ะของจริงนะโอเคอันนี้คือด้านในเมื่อกี้ลืมพาดูเซตดีก็ ดี เจ็ด ทั้งตัวแล้วเหลือสร้อยเสื้อแล้วก็เกราะนะครับเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดอันนี้ก็อย่างที่บอกครับมันจะใกล้ๆกันหมดอาวุธเทพห้า หก แปด สิบ แปดสิบธนูร้อยยี่เท่าผมพัดแปดสิบนี่แล้วเลิกทำละอ่าคิดเหมือนผมเป๊ะคือแม่งเปลืองเหี้ยๆแล้วมันแบบไม่ได้เก่งขึ้นเยอะไส้ในไส้ในการนินจาโจมนินจานะนินจาโอ้นินจากระบี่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 ทออู้กระบี่แดงเลยเหรอลูกพี่โอ้โหตึงจัดแล้วก็อันนี้นะครับร้อยบวกหมดเหมือนกันนะครับก็ถือว่าตันแล้วเราจะมาดูในส่วนของกระจกกระจกเนี่ยผมบอกเลยว่า Secret Rare พวกเราจะมีกันคนละอันใช่ปะขั้นสิบสี่นี่เต็มที่เลยก็คืออันเดียวใช่ไหมนี่ครับอันนี้เขาใส่เป็นอันนี้คือเซต พี วี พี นะคุณผู้ชมดูไว้นะครับอัพหนึ่งขั้นอันนี้ไม่ได้อัพนะอันนี้ไม่ได้อัพนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็น พี วี พี หมดนักดาบกระบี่ นะครับอ่าทวนนินจาแล้วก็ธนูแล้วก็หมอถูกต้องเลยนะอันนี้คือเป๊ะผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดดูของด้านในเขามึงไม่มีทางได้เห็นเพราะเขาไม่เคยให้ดีใครไปรีวิวโชคดีนะที่เขาให้เราเซาซีจังพี่โอจังบอกเซาซีจังอ่าก็ได้ก็ได้นะครับไส้ในเขาเยอะมากเลยเนี่ยข้างในเนี่ยเต็มนี่มาแล้วเราโผล่กันที่หน้านี้อันนี้คือของที่เขาเก็บไว้คุณดูไหคุณดูโถสิบสี่นะคุณดูโถสิบสี่โถสิบสี่พวกขั้นสาม คนดูโถสิบสี่อัพขั้นสามอ่ะไอ้เหี้ยใช้แบบหลายแสนหยวนจัดโถสิบสี่อัพขั้นสามนะอันนี้ข้างในนะไส้ในนะร้านนี้เอาไว้แบบเอาไว้ลงดันไอ้พวกนั้นแหละนะครับหุยอยากล่อเลยว่ะเตรียมตัวตี ดี เจ็ด แล้วว่ะอันนี้ก็ทำเป็น light damage นะครับทำให้โดน damage เบาลงนะแล้วก็มีเพิ่มดูดซับกับโอกาสบล็อกนะครับดูดซับกับบล็อกทีนี้มาดูในเรื่องของปีกกันบ้าง Miojung มีทั้งหมดสามปีกปีกที่เขาใส่อยู่เนี่ยตอนนี้จะเป็นเมธียุทธกับคุ้มครองเอ้ยนี่มันซุ่มนี่ว่ะมี master นะเขากำลังชั่งใจอยู่นะว่าใช้ปีกไหนดีนะแต่ถ้า master ก็ถึกขึ้นไปอีกอันนี้ปีกหนึ่งนะอันนี้เอาไว้ฆ่าคนที่ชอบวิ่งหนีเป็นมังกรเคลื่อนกับเมธียุทธปีกสุดท้ายเป็นโจมตีอย่างรุนแรงนะครับเมธียุทธกับคริแต่ว่าทวนเนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยได้คีบ่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ดีนะเป็น choice เลือกได้ดีนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วปุ๊บจะหาคุ้มครองก็ไม่ง่ายเหมือนกันต้องดูดีๆนะเพราะว่าทวนระดับนี้มันถึกเกินนะครับเอาลมปานไปมันก็แบบอาจจะไม่คุ้มคุ้มครองอาจจะดีกว่าแต่กลับกันถ้าลมปานเวอร์เวอร์โดยที่ไม่ต้องแบบให้เลือดเด้งมันก็ดีนะครับเพราะว่าตัวละครของ Miojung ก็ถือว่าอึดมากๆอยู่แล้วตอนนี้ตัวละคร Miojung เลือดอยู่ที่ สี่แสนหก จะ สี่แสนเจ็ด แล้วก็นี่คือไส้ในทั้งหมดที่เขามีอยู่นะครับมีกันหมอมีโจมกระบี่มีโจมนินจาโอ้ยนินจาเต็มกราฟเลยแล้วก็มีการดาบมีการนินจา มีกันทวนอ่ะทุกคนทำเหมือนกันหมดแล้วน่าจะประมาณนี้นะอ๋อ status สุดท้ายนี้เราจะไปดูในเรื่องของ status เอ ที เค ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น นะโดยที่ไม่กินยาเลยใช่ป่าวะผมขอดูแป๊บนึงนะเขามียาเยอะหรือเปล่าถ้ายาเยอะผมอาจจะขออนุญาตมีเยอะว่ะขอ test หน่อยนะ Miojung อ่ะผมขอกดนะขอกดนะอันเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้เราจะไม่กดนะอันนี้เราจะไม่กดอันนี้ full buff นะครับแต่ไม่มีอันนี้นะถ้ามีอันนี้จะได้โจมตีกับนี่เพิ่มผมขออนุญาตเอาให้มันแบบเต็มสูบนะผมจะเอาไอ้พวกนี้ออกนะครับจะใส่ master นะใส่ผิดนะต้องมีคำว่าทวนหลังปานเหรอเฮ้ยหวัดดี Miojung อ๋อไอ้เหี้ยมีเยอะเกิน <laughs> อ่ะเจ้าของตัวมาบอกเองนะ โอเค โอเคครับเรียบร้อยอ่ะอันนี้เราใส่แบบเต็มกราฟนะโอเคครับเราใส่เรียบร้อยแล้วมาขอดูคุณสมบัตินะครับเปลี่ยนสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับพลังโจมตีนี่ ห้าหมื่นสามพัน นะพลังป้องกัน สี่หมื่นหกพัน เลยนะแล้ว damage เกือบเท่ากูอีกพลังป้องกันกังฟู สองหมื่นเก้าพัน โจมกังฟูเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เพิ่มพลัง หนึ่งพันห้าร้อย มี buff พี เค หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ลด พี เค สองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็โจมตีคีสองร้อยยี่สิบ ต้านคีหนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้านคีหนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่ถือว่าสบายแล้วนะคือ chill ละเจอกับพวกตัวที่คีบ่อยๆได้สบายๆแล้วเลยป้องกันเก้าสิบเจ็ดนะครับโอกาสบล็อกสี่สิบเก้าดูดซับเจ็ดสิบสองไอ้เชี่ยเยอะมากเยอะสุดๆเลยนะทำให้ช่วยแบบลดพวกซับพวกอะไรได้เยอะนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะอีก สามพัน ดูดซับตรงนี้ หกพันเจ็ดร้อย โอกาสศักดิ์สิทธิ์สิบสามนะครับความดีอยู่ที่หกล้านนะหกล้านเนี่ยมันขึ้นได้อีกเซตหนึ่งแล้วนะถ้าใครอยากแย้งนะครับว่ามีคนที่โนหนึ่งเนี่ยไส้ในเยอะกว่านี้หรืออะไรเยอะกว่านี้แย้งมาอันดับแรกมึงเอาใส่ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าทั้งตัวให้ได้ก่อนแค่นั้นแหละผมก็ให้ Miojung เป็นอันดับหนึ่งวันนี้ก็ขอบคุณ Miojung ด้วยที่เอาตัวมาให้เรารีวิวเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นกระบี่โนหนึ่งบ้างไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วบ้างก่อนจากนะครับผมจะเปิดยอดเติม ไม่ให้ดูไม่ให้ดู <laughs> ห้ามดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำเซตดีเสร็จละทีนี้พอไม่ติดเนี่ยเขายังมีเขายังมีรออีกนี่นะเขายังมีรออีกประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Miojung ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ